สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายสาทอง คงชม ชื่อเล่นชื่อว่าตูน อันนี้นางสมบูรณ์ คงชม เป็นย่าของของข้าพเจ้าเอง วันนี้จะมาเล่าเรื่องนิทานผีเจ้าบ้านเจ้าเมือง มาฟังย่าหนูเล่าได้เลยจ้ะ
เรื่อง เม็งหมู่หนึ่ง
ผีเจ้าบ้านเจ้าเมือง
ตำบลแม่สำ จังหวัดสุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มีผีเจ้าบ้านเจ้าเมืองเนี่ยมันมีสองศาล เออ มีศาลใต้กับศาลเหนือ แล้วศาลเหนือหั้นแท้เป็นปู่พญาแก้ว ศาลใต้หั้นแท้เป็นปู่พญา เป็นปู่กองปราบ เวลาไปบนไปหยังนี้แท้ก็สำเร็จทุกอย่าง ปู่พญาปราบหั้นแท้เขากินไก่กับเหล้า ปู่พญาแก้วหั้นแท้เขากินหัวหมูหรือหมูเป็นตัว เขากิน ของหยังทุกอย่างที่ในหมู่บ้านนี้ เขาจะไปบะไปบนแล้วจะสำเร็จทุกอย่าง เขาจะว่าคนไหนอยากสำเร็จการงานหยังทุกอย่างนี้ไปบนปู่พญาแก้วกับปู่พญาปราบก็สำเร็จทุกอย่าง ก็ในหมู่บ้านนี้มีความสำคัญ หมู่บ้านหมู่หนึ่งเนี่ยมีความสำคัญที่ว่า เออ มีเจ้าที่เจ้าทาง มีเจ้าบ้านเจ้าเมืองเข้าคุ้มครองอยู่ ประวัติเข้ามาแบบนั้น เพราะว่าปู่พญาปราบกับพญาแก้วนี้เขาเป็นพี่น้องกัน เขาจะเฮ็ดหยังอยากสำเร็จทุกอย่างนี้ต้องมาบนกับเขา บางคนก็แต่ว่าปู่พญาปราบหั้นแท้เขากินไก่กับเหล้า ปู่พญาแก้วหั้นแท้เขากินหัวหมูหรือหมูเป็นตัว งานใหญ่งานหยังปู่พญาแก้วนี่เป็นเจ้าบ้านใหญ่กว่าปู่พญาปราบ ต้องไปบะไปบนเขา เอาหมากเอาพลูไปเฮ็ด ของหยังจะต้องสำเร็จทุกอย่าง เขาจะตู่ไปบนแบบนี้ ในหมู่บ้านหมู่หนึ่งนี่ก็มีตำนานที่ว่านี่แหละ เป็นของที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด บ่จักจะเล่าหยังแล้วก็มีแค่นี้แหละ
สวัสดี
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเด้อครูประภาวดี
อืม